ของมั่นใจนะเว้ย
ศพมาเหมือนเดิมอ่ะ
เออ
เหมือนเดิม
ตัวเปิดเปิดไปให้ดีตัวเปิดไปให้ดีไป
มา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 
ขึ้นมาดันขึ้นมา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 ขึ้นขึ้นขึ้น
มาแล้วมาแล้วมา
เปิดเปิดเลยเปิดเปิดเลยเปิดเปิดเลย
ดึงศพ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 มันหลุดมาหลุดมาเฮ้ยชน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 
เอาศพมาซ้ายมือนะ
ไอ้สัตว์
เยอะมันตายเยอะมันตายเยอะเอาไปซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
เอาศพมาซ้ายมือฟังกูซ้าย
ซ้ายมือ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 
ดึงดึงเยอะๆดึงเยอะๆอย่าเล่นเยอะ
ต้องไกลนะต้องไกลนะต้องไกล
เอาศพมามันเอาศพมา
มันตายเยอะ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 
มันมันอ้อม
ซ้ายมือ
มาอุ้มมาอุ้มมามันอ้อมมาอุ้มศพมาก่อนอุ้มศพมาก่อน
มีตัวให้ไปสองตัว
เยอะอย่าลุม
สายมือบ้านมันได้ยินป่ะสายมือบ้านมันได้ยินไหมได้ยินป่ะได้ยิน
มามารวมมารวมโยโยมาฝั่งซ้ายนี่โยมาหน่อยโยมาหน่อย
ไม่เป็นเล่นเดิมเป็นมัน
หมีจะศพเลยพี่หมีจะศพเลย ไปเลยไปเลยพี่ไปเลย
พี่ดิ้ง
เอ้ยจัดเลยจัดศพเลย
กลางนี้กลับมาเล่นกันตรงกลางนี้
หลังหลัง
ทะลุมาสองคนมันทะลุมาสองคน
มามาช่วยกันบ้าน
จากแม่มึงอะ
บัสเอ้ยเอาศพหน่อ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 ย
สวย
เคลียร์เคลียร์ซ้ายก่อนเคลียร์ซ้ายก่อนเคลียร์ซ้ายก่อนเอาชูเพื่อนดิ
มา
เอาศพหน่อยเอาศพหน่อย
เสียงใครอะเฮ้ย
ไปรีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อนเยอะ
หลุยมาได้ไงอะ
เฮ้ยอย่าไปแยกหนึ่งหนึ่งดิใครอ่ะ
โนคูดาไม่ใช่หรอ
เคลียร์ดิไอ้
สลับดิสลับดิ
อะไรวะ
เคลียร์เมื่อกี้
มันมาได้ไง
หน้าศพดิมาเล่นหน้าศพ
เฮ้ยระวังมันไปรีนะ อะไรวะเฮีย โอ้ยแม่งกดบอลจนตาย โอ้ยค่อยๆดิน้อง สวย
โอ้ยควาย
เอาเพื่อนก่อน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 
ผมพูดไปงั้นแหละผมผมรู้ว่าใครจะมาว่า ก็เหมือนเจอ SMD เวอร์ชันแรกอ่ะหนุกๆคิดเยอะ
มีอะไรมีอะไรเอ้ยมีมีหลังบ้านคนนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วยพี่เซน
หนุกๆกันไปเจอ SMD เวอร์ชันแรกอ่ะเวอร์ชันแบบบิ๊กแบงอ่ะ ดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อน
กี่ตัวเอง
ทำอะไรทำอะไร ทำอะไร ฮัลโหล
สวยมากสวยมากสวยมาก
เก่งแล้วเก่งแล้วแต่มึงเก่งคนเดียวนะเพื่อนมึงไม่เก่งไอ้จูดี้ เก่งมากๆอันนี้ใช่จูดี้ป่าวะเออใช่แหละ มึงเก่งมากนะแต่เพื่อนมึง
ควายตัวโคตรไก่
สลายมีโต๊ะมีโต๊ะ
พอพอพอ
พอแล้ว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 
เฮ้ย เฮ้ย
ได้แล้ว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 
ออกมา
ใจเย็นใจเย็น
ให้ออก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันโดนปะเดี๋ยวมันโดนหักคะแนน
พร้อมยัง
มันเล่นต่อ
พร้อมแล้วก็ลงดิรอเฮียอะไรอะครับ
โก้เลยครับผม
มานะ
แบกไปเล่นไปได้
มาได้เหมือนเดิมได้เหมือนเดิมไอจินไก่ในบาวให้หน่อยนะน้อง
อันติเมต
ด็อกบาร์หน่อยไปด็อกบาร์
อย่าประมาทเลย
เอาให้หน่อยนะเว้ย
ดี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 ด้านหน้าด้านหน้าขึ้นมารวม
มาฟอดฟอด
ตัวเปิดตัวเปิดขึ้นมาตัวเปิดขึ้นมาตัวเปิด
แพ้เดินได้ไหม
มาละมาดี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 
ดึงศพเร็วนะ
ดี
ฟอดที่ไหนฟอด
ศพเร็วนะเว้ย
เนินนะเนิน
ดึงดึงแม่ง
เอาที่เดียวที่เดียวที่ตัวแหลม
เร็ว
เอาเดี๋ยว
เร็วซ้ายมือนะดูศพมาซ้ายมือนะ
ชนชนชนหันชนดิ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 
ชนเพื่อนตายข้างหน้าเพื่อนตายข้างหน้า
ดึงเพื่อน
ดึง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 มันตายเยอะดึงดึง
ดึงมาดึงมามือดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อย
เฮ้ยตรงนี้ตายหมดเลย
ไอเมียมาทะลุไอ้นี่ได้ปะมันมาหลังบ้านอ่ะเอามาบนซ้ายอ่ะซ้ายบนเออซ้ายบนซ้ายบนเออซ้ายบนนะซ้ายบนซ้ายบน
มันมีมันมีตัวแหลมมามีตัวแหลมมีตัวชุบเอ้ยก้าระวัง
ดึงศพมาซ้ายบน
กูฟังกูฟังไงฟังกูใครใครอยู่บ้านมันอ่ะป่วนไปแล้วนะถ้าถ้าถ้ากลับไม่ได้ป่วนไปเลยป่วนไปเลยขอตายยากขอตายยากขอตายยาก
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
มันมันมันเล่นไปเลยขอตายยากเล่นไปหูเหลืองพี่เจนพี่เจนเล่นไปพี่เจนเล่นไปครับเล่นไปชิวๆเล่นไปเลยครับ
มีมีเห็นปะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วใจเย็น
ไอ้มารอรับไอ้เราหลังบ้านเรา
วอยี่สิบเอ็ดคนเพื่อนไอ้
เฮ้ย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 
จัดมือจัดคีนจัดเลยจัดเลย
จัดชิวจัดวอยี่สิบเอ็ดชิวจัดชิวจัด
คีนอ่ะโคตรคีนอ่ะ
เฮ้ยมึงมึงมึงตีบ้างดิเปลี่ยนมีดหมัดกูก็พอแล้วไอ้น้อง
เออมันตัวเดียวเองมันตัวเดียวเอง
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิ
มีแล้วมีแล้วอย่านอนพี่อย่านอนชนะ
แล้วหมดแล้วถือศพกลับไปถือศพกลับไปถือ
เพื่อนตายอยู่มึงชุบด้วยดิเพื่อนตายอยู่โหเดินเหยียบ
ศพกลับไปถือศพกลับไป
เฮียเวลากูต่อยอ่ะ
ใครเลยเฮียหมดละ
หวยแล้ว
พี่โบพี่โบมาเดี๋ยวกูเอ้ย
ดึงศพดึงศพมากองหน่อยดึงศพมากอง
มาดิมาดิ
กองไหนเอากองกลางเลยมามากลางเลยเอากองกลางเลย
ฮันตัวที่ฮันตัวที่ตั้มฮันตัว
มือบ้านมันเนี่ยเอาไว้ตรงนั้นแหละศพเขามาออเด้
ตั้มมาดิตั้มมาดิตั้มมาดิมาดิตั้มมาดิมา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 
เอ้ยรัวรัวมึงตีทำไมเนี่ยเฮียทีมมึงหมดแล้วเนี่ย
โดนโดนโดนพี่กูซอยดิเฮียโดนพี่กูซอย
แก๊งไปไหนหมดเนี่ยไม่พูดอ่ะไม่พูดอ่ะ
ไม่พูดเลยเหรอไม่มีปากเลยไอ้สัตว์เด็กเฮียมึงไม่มีปากแล้วเหรอไอ้เฮียแก๊งกากคุย
อะไรมึงเล่นอะไรเนี่ย
โอ้โหสภาพไอ้เหี้ย
มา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 
มาคุยแล้ว
วัฒนาเขาตัวเดิมพันนะยูโดบอกผมมา
ด้านหน่อย
อย่างกากเลยคุย
มาเฮียอะไรมาเฮียอะไร
ไม่มีปากไม่มีเสียงเลยเหรอ
ขาขาพี่ต๊อบเปียก
มามามาเฮียอะไร
มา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 
มา
มามาสองตัวแล้วนะ
ไอ้สัตว์นี่ไอ้สัตว์
คุยตาย
กากาโง่
ได้ดิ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 
เหี้ยอย่างควายเลย
เหี้ยเปาอยู่นานกว่านี้เลยเหี้ยกา
ไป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 
เร็วเร็วดึงศพดึงศพดึงศพมานะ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 
ดึงมาข้างหลังซ้ายมือดึงมาข้างหลัง
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ตายขอตาย
ดึงศพมาข้างหลังซ้าย
โอ้โหเหี้ย
สองคนเองไอ้เหี้ยบวกเยอะกว่า
ดึงเพื่อนดิดึงเพื่อนดิดึงเพื่อน
ดิสบายซ้ายมือดิ
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมาซ้ายมือที่เรากักอ่ะบนบนเนินที่เรากักอ่ะบนเนินที่เรากักอ่ะ
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนกันหน่อย
ตายเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะ
ทีเดียวมา
เฮ้ยเขาตายตรงกลางเยอะดึงหน่อยดึงหน่อยเขาตายเยอะเขาตายเยอะดึงหน่อย
ดึงศพมาดึงศพมา
เอ้ยรีเพื่อนดิรีเพื่อนดิรีเพื่อนรีเพื่อน
รีรีเพื่อนเยอะรีเพื่อนเยอะพี่รีรีรีพี่เรารีเยอะเรารีเยอะฟังกูเล่นเลยเรารีเยอะเรารี ชนะชนะแล้วชนะแล้วพี่เรารีเยอะ
เล่นยัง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 
มึงดึงสมัยไหนดึงสมัยไหนดึงสมัยไหนดึงสมัย
ไม่ต้องไม่ต้องกลับบ้านนะไม่ต้องกลับบ้านแล้วเล่นตรงกลางเลยเล่นตรงกลางเลยไม่ต้องกลับบ้านแล้วมีเซนหลังบ้านแล้วมีเซนหลังบ้านแล้วเล่นตรงกลางเลยเล่นตรงกลางเลยเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ชูเพื่อนเยอะชูเพื่อนเยอะชูเพื่อนเยอะ
มีเซนหลังบ้านแล้วดึงศพมาดึงศพมามึงอย่ามึงอย่าให้มันชุบดิมึงดึงศพมาดิเวลาตี
พี่เจนอยากไปพี่เจน
ดึงมาดึงมา
เฮียมึงไว้กับพี่เจนเลยเหรอไม่แล้วพี่ตบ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 โกตบ
อย่าอย่า
โกตบ
ศพมาด้วยศพมาด้วย สวยสวยสวย ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่น
ไม่รู้จักกินเหรอ
เหลือสามคนนี้
ไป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 
เดี๋ยวพี่เอาไข่ยัดปากไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องกินข้าวนะแต่กูเอาไข่ยัดปากไอ้กระจู
อุ้มศพตรงนี้กลับไปดิอุ้มศพตรงนี้กลับไปดิ
ขวาเพื่อนตายตัวนึง
ไม่เหลือตัวท้ายเฮ้ยเฮ้ยเอามาต่อยเอามาต่อยมัน
เออไป
เอามาต่อยมัน
ศพมามา
ศพมาศพมา
มา
ซุปเปอร์ฮีโร่
ฮัลโหลนี่ไปเดินแบบเหรอไปเดินแบบเหรอไปเดินแบบเหรอ
ได้นะฮีโร่เพื่อนแต่ไม่ใช่
ไปเดินแบบเหรอ
เอามาเอามาต่อยมันนี่มาต่อยมันนี่ต่อยมัน
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงบานเกินไอ้เหี้ยไม่เห็นสตอรี่ที่แล้วเลยมึงตัวอย่างหนา
แก้คุยกระจอกมันเดินคุยกระจอก
เล่าเล่าเล่า
ดีกว่าไอ้เหี้ยเรื่องสนาม
พอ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 
ออกออกออก
เพื่อนตายไม่เคยชุบมันเลย
ตานตาน
พอแล้ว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 
พอพอพอมึงดึงเพื่อนกลับมาดิ
มาพอ
ไอ้ใครดึงเดินดึงศพมันมึงทิ้งศพมันเลย
อย่าถือนะอย่าถือเขานะ
ไอเซน ไอมอนมันถามว่าพวกเรามีอะไรวะ
นี่กันล่ะ
มันมีอะไรอ่ะ
เออ
พวกเรามีผลงานคุยอะไรบ้างวะ
มีอ่ะตอนกูอยู่นั่นมีมากกว่ามันแน่นอนอ่ะ
โอ้
เพื่อนเพื่อน
โอ้เอาอีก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 
จากไหนเพื่อน
สภาสภาสภาน้องสภา
ก็บอกไป
รับรับตังรับตังเฮียตั้มเฮียตั้ม เฮียเฮียตั้มรับตัง
ไม้ไม้ ไม้
ฮะใครบอกรันไม้
ไม้แพ็กอะเอาไม้แพ็กกันมา
ก็พวกก็พวกกูก็มีก็มีปัญญาไปแข่งได้ที่สองในรายการอ่ะเพราะมันจะไม่มีชื่อในรายการเลยสักตัว
ต่อเป้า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 
เจนใจเย็นน้อง
ให้เอาใครมาก็ได้เลยตอนนี้
ไอ้เฮียมึงไม่รู้จักเหรอไอ้สัตว์ชื่อวัฒนา
ไอ้บุ๊กไปไหนบุ๊กอะ
กูอยู่กูกูบอกแล้วไอ้สัตว์เวลาเจอกูซุ่มสี่ซุ่มห้าอย่าวัดไอ้สัตว์
บุ๊กวัดไปงานร้านแล้ว
จีนตายนะจีน